เงินไม่มีใช้ ชีวิตติดขัด เป็นเพราะบนไว้แต่ลืม หรือสาบานไว้แต่ลืม มาดูวิธีแก้แบบได้ผลกันค่ะ หลายคนมีปัญหานี้อยู่ มีการติดขัดเรื่องการเงิน เพราะเผลอไปบนบานศาลกล่าวไว้แล้วลืมแก้ วันนี้มีวิธีการขอขมา สิ่งที่ต้องเตรียมมีดังนี้ค่ะ 1. พระพุทธรูปปางสมาธิ1องค์ ถ้ามีอยู่แล้วก็อัญเชิญท่านมาเป็นองค์ประธานได้เลยค่ะ 2. ผลไม้ 5 หรือ 7 อย่าง แต่ต้องมีกล้วยน้ำว้า 1 หวี มะพร้าว 1 ลูก สับปะรด 1 ผล และผลไม้อื่นๆตามฤดูกาลได้เลยค่ะ 3. หมากพลู บุหรี่ 5 มวน 4. พวงมาลัยดาวเรือง 3 พวง 5. น้ำแดง 1 ขวด น้ำเขียว 1 ขวด 6. น้ำเปล่า 1 ขวด 7. เทียนขาว 2 เล่ม 8. ธูป 16 ดอก เมื่อท่านเตรียมของทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว จุดธูป16 ดอก พร้อมทั้งเอ่ยชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิดของตนเอง แล้วกล่าวว่า ขออัญเชิญองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเป็นประธานและสักขีพยาน ตลอดทั้งอัญเชิญเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมทั้งเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา ให้มารับเครื่องสังเวย เครื่องสักการะที่ลูกได้จัดถวายให้แล้วในวันนี้ เนื่องจากว่าลูกเคยบนบานศาลกล่าวเอาไว้ กล่าวรวมทั้งสาบานมานานแล้ว จนถึงปัจจุบัน ทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่จำได้ก็ดี จำไม่ได้ก็ดี ทั้งที่สำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ตาม ก็ขออัญเชิญให้ท่านมารับเครื่องแก้บนทั้งหลายเหล่านี้ เมื่อท่านทั้งหลายได้รับแล้ว ลูกขอถอนคำสาบาน คำบนบานศาลกล่าว ทั้งหมดขอให้สิ้นสุด ณ วินาทีนี้เป็นต้นไป ถ้าหากลูกมีความจำเป็น จะต้องบนบานศาลกล่าวอีก ก็จะกล่าวบนบานศาลกล่าวใหม่ อีกรอบในคราวต่อไป ขอให้ท่านทั้งหลายจงโปรดให้อภัย อย่าถือโทษโกรธกัน ขอให้คำบนบานศาลกล่าว คำสาบานทั้งหลายที่ข้าพเจ้าเคยทำไว้ ขอให้ยุติ ณ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิด สาธุ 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 เมื่อท่านกล่าวคำขอขมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านไม่ควรขอพรอันใดเลยเด็ดขาด ให้ปักธูปลงเลย ก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ ได้ผลไม่ได้ผลอย่างไร อย่างน้อยๆ ก็ช่วยให้คุณสบายใจขึ้นได้ค่ะ แล้วอย่าลืมกดติดตามสายมู 95 ด้วยนะคะ